ทุกคนคะถ้าซื้อพ่อแม่พันธุ์ไปแล้ว หรือว่าใครที่แบบว่าพักพ่อแม่พันธุ์สองสามคืนขึ้นไปเนี่ย เวลาจะก่อนนำไปใช้อ่ะกะละมังที่พักพ่อแม่พันธุ์แล้วเอาพ่อแม่พันธุ์ออกไปใช้หมดแล้วไม่ต้องทิ้งนะคะ ดูให้ดีๆก่อนนะ ไม่ใช่แมงเก่าแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเวลาตัวเมียตัวผู้มันออกในกะละมังฟักกะละมังฟักออกมาใช่ไหมมันออกมาปุ๊บมันก็ผสมพันธุ์พร้อมผสมพันธุ์กันเลยไอ้นี่กันเลยนะคะ เนี่ยมันก็จะมีตัวเอ่อมีไข่มีลูกด้วงติดมากับ แม่พันธุ์นะ อันนี้กะละมังแม่พันธุ์ค่ะ หรือตัวผู้มันหลงมาตัวสองตัวแล้วผสมพันธุ์กันอยู่ในกะละมังพักนี่แหละค่ะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ อันนี้ไข่เลยเห็นไหมเนี่ยค่ะ ก็เป็นไข่แบบนี้เลยนะ ก็ยังมีไข่อยู่เลย แสดงว่านะ ตัวผู้มันหลงมาเนาะ ก็กะละมังพักพ่อแม่พังของฟ้ามานะ เหมือนว่าดูมาแล้วหรือว่าบางตัวมันพิการเนาะ มันไม่แสดงแบบว่าอันนี้ตัวผู้นะ หรือว่าตัวเมียนะอะไรเงี้ยค่ะก็มันมันก็มาอยู่รวมกัน เนี่ยเต็มกล้วยเลยค่ะ ตอนแรกฟ้านะ ฟ้าก็จะแบบว่า เออ ตาฟ้าก็ไม่ค่อยดี ฟ้าก็ไม่ค่อยเห็นนะ แต่มาแหวกดูโอ้มันเยอะมาก แต่ปกติฟ้าจะเอาพวกกากเอ่อมะพร้าวเหลือๆแบบนี้ค่ะ ใส่ในกระมังเพาะอยู่แล้วนะ ลงทุกกระมังอยู่แล้วแบ่งๆกันไป พอฟ้าอ่าก็มีประสบการณ์ที่แบบว่าเห็นเห็นบ่อยๆนะคะ ว่าดูอ่ะเนี่ยเนี่ยดูดีดูดี อันนี้ไม่ได้จับด้วงมาใส่แต่อย่างใดนะคะ คือด้วงมันตัวเมียมันไข่อะเนาะมันก็แบบว่ามันเยอะมากนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันเยอะมากจริงๆเนี่ยเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยเนาะทั้งทั้งด้วงทั้งแมลงหวี่นะก็เออไข่แมลงหวี่อะไรเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนี่ตัวเบลโลเลยดูโอ้ ตัวใหญ่แล้วนะ นี่ค่ะเนี่ยนะก็ฝากไว้ด้วยค่ะใครที่จะเป็นกะละมังพักแค่ ห้าคู่สิบคู่นะคะ ดูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งเนอะดูก่อนไม่ก็เอากากมะพร้าวแบบนี้แหละนะ ลงกะละมังเพาะลงไปได้เลยใช้ได้นะคะ ไม่ต้องไปทิ้งเขานะโอเคฝากให้ฝากด้วยนะคะคลิปนี้